กาแฟกาแฟอยู่บนเขาดิ มืดตื้อเลยนะ เฮียทำข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ มันไม่ได้ไอ้นี่หรอกเห็นน้อง น้อง น้องคะน้าหมูกรอบบอกว่าเจ๊หงไปบอกกับเปล่าเจ๊หงเปลี่ยนซิมใหม่ หายไปหลายคนแล้ว แต่ก็เริ่มนี่อยู่บนเขาแล้วเนี่ย อยู่บนน้ำหนาว ลงมาอีกทีหนึ่งลงน้ำหนาวอีกทีหนึ่ง ลงหุบเขาลงมาอีกทีหนึ่ง ได้ยินเสียงน้ำตกไหม มีห้วยกระทบกัน
นี่กระบวยมีอันเดียวผม
กระบวยดำๆไงคะ มีอันเดียว
เอาออกไปนะ
จ้ะ
ที่เห็นมันมีสดนนะ
ตอนนั้นมันมีทัพพีเยอะแยะเลยนะ <laughs> มาอยู่บ้านเขา หา เห็นหรือเปล่าเห็นค่ะนางมาร
เอาก็เฉพาะอีก
เจ๊หงไปไปไปช่องยายโฉมยายโฉมก็ไม่เห็นนะคะ ยายโฉมแล้วก็แม่น้อย แล้วไปคอมเมนต์ช่องใครอีก ผู้หลายช่องนะไม่เห็นนะ ช่องนางมารเจ๊หงก็ไป คอมเมนต์นะคะ ข้าวมันไก่น้องนางมาร อย่าทำข้าวมันไก่ เห็นแล้วค่ะเห็นเห็นเห็น พูดตอนนั้นมาดามบุตรอีกนะ มาดามบุตรนี่ก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยมาดามบุตรญี่ปุ่นน่ะ ตอนนี้ไม่เห็นคุณต้อมด้วยนะคุณต้อมสกล พี่จิดาภานะนี่คนหนึ่งไม่หลับไม่นอนเนี่ยสวทั้งหลายแหล่ อะอะอะเปล่าหงก็ตื่นเวลานี้แหละพี่จิดาภา ปลูกพริกได้ได้เก็บพริกหรือยัง ตอนนี้อยู่น้ำหนาวเพชรบูรณ์เนี่ยใกล้ชุมแพเนี่ยติดชุมแพ อย่าทำข้าวมันไก่ เลิฟหนึ่งค่ะเจ๊หงจ๋าขอบคุณนะคะ ตื่นเช้าดิ อาเฮียตื่นหรือยัง ตื่นคู่ไปจ่ายตลาดหรือยัง อันนี้เขาไปจ่ายที่เทิดศิลป์ <laughs> ร้านเพื่อนร้านเพื่อนก็ถึง แยก แยกบ้านไผ่
เกียรติศิลป์
เออเกียรติศิลป์ พี่จีดาภาบอกว่าให้ดอกกุหลาบมานะคะเล็บหนึ่งค่ะขอบคุณนะคะ ทำข้าวมันไก่เฮียทำข้าวมันไก่ค่ะ พี่ กำลังจะ ทำน้ำจิ้ม
อืมสีอะไรนะ
ซีอิ๊วมีค่ะ
สีด
ซีอิ๊วดำไม่มี เมื่อวานผัดกะเพราไม่มีซีอิ๊วดำ
ำผงชูรสหรือน้ำตาลเนี่ย
อันนี้น้ำตาลอันนู้นผงชูรส เอาน้ำตาลเราดิน้ำตาลโตนด
นี่มันเหมือน
ไม่รู้อ่ะผงชูรสหรือเปล่าหงไม่ได้ใช้ แต่ลิ้นดิ ฮะ
น้ำตาล
เหรอเอาตาลโตนดใส่นี่อร่อยกว่า
เนาะ
ไม่ถึงกับหวาน ก็จะทำสุกี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ยังไม่รู้
สุกี้เขาซื้อน้ำมาแล้วเหรอ แมคโครอยู่ตลาดชุมแพ ชุมแพ เจ้าเพื่อนเยอะ นี่จะเอาไปเขย่าเนี่ย แวะน้ำหนาวก่อน เฮียทำน้ำจิ้มอ่ะพี่ จิ้มเปรี้ยวหวานมันเค็ม